สวัสดีครับน้องๆวีทุกคนครับวันนี้เนี่ยนะครับเจอกับพี่เจลแบบนี้เนี่ยต้องมีเรื่องราวดีๆแน่นอนครับเพราะวันนี้เนี่ยนะครับพี่เจลไม่ได้มาคนเดียวครับพี่เจลกำลังอยู่กับน้องครับที่สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ MD02 มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งเลยครับไปทำความรู้จักน้องกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปณิธาน จิรสุวรรณกุล ชื่อเล่นแทน เรียนอยู่ชั้นม หก โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับ
แน่นอนครับวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยเป็นคนที่หนึ่งเลยนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพี่เจลอยากถามก่อนอันแรกเลยครับทำไมน้องแทนถึงเลือกเรียนต่อในคณะแพทยศาสตร์นะครับ
ครับ คือตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นพ่อทำงาน
อืม
พ่อผมก็เป็นหมออยู่ครับ
ครับ ครับผม
อยู่บ้านก็มีคลินิก เห็นเหมือนคนป่วยมาหาพ่อก็รักษาเขาก็หายแล้วก็ดีใจครับผมก็ค่อนข้างชอบอาชีพแบบนี้ครับ
อืม ครับอืม หลักๆก็คือมีแรงบันดาลใจมาจากครอบครัวนั่นเองเนาะ
ก็รู้สึกภูมิใจฮะภูมิใจว่าที่ทำมาตลอดก็ที่น้องขยันมาตลอดตั้งแต่มต้นมปลาย ก็สามารถทำได้สำเร็จ
ถ้าเรารู้จุดมุ่งหมายว่าลูกต้องการ เรียนในสาขาไหน ก็ควรจะเตรียมตัวก่อนสักประมาณ สองสามปีตอนที่ขึ้นม.ปลาย แต่ว่าถ้าไม่ทันจริงๆก็สักปีหนึ่ง โดยการวางแผนว่าจะเรียน ให้ถึงช่วงไหนก่อนที่เราจะสอบ แล้วก็เรียนให้จบ แล้วก็อ่านหนังสือให้ ทันติวให้ทันอะไรพวกนี้ค่ะ
นอกจากคุณพ่อแล้วเนี่ยครับที่เป็นหมอเนี่ยนะครับพี่เจลทราบมาว่าตอนนี้พี่สาวของน้องแทนสองคนเนาะก็กำลังศึกษาในคณะแพทย์ด้วยใช่ไหมครับพี่เจลอยากรู้ว่าพี่สาวทั้งสองคนเนี่ยมีส่วนช่วยน้องแทนยังไงบ้างไหมครับในการเตรียมตัวสอบเข้าคณะแพทย์
ครับหลักๆก็คือช่วงที่พี่กลับมาจากเรียนก็คือกลับมาที่บ้าน
อือฮึ
เวลาเจอกันผมก็จะถามเกี่ยวกับว่าเรียนพิเศษยังไงเรียนยังไงให้ทันทำไมเรื่องนี้ยากจังช่วยทำข้อนี้ให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม อืมเราก็มีการปรึกษากันนอกจากครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือกลุ่มเพื่อนใช่ไหมพี่อยากรู้ว่ากลุ่มเพื่อนที่โรงเรียนน้องแทนเนี่ยนะครับมีส่วนช่วยยังไงบ้างครับในการผลักดันให้เราเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้อะครับ
แต่ว่า ก็จะมีเพื่อนบางคนก็อาจจะมาถามกันจุดไหนที่เรารู้เราก็จะช่วยติวเพื่อน หรือว่า
อืม
ถ้าจุดไหนที่รู้กันกระจายกระจายหลายๆคนก็จะมาช่วยติวกันก็เหมือนแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ
ครับ อืม อืมก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือเราช่วยกันเรียนนั่นเองใช่ไหมครับเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าเวลาเราพายเรือเนี่ยถ้าพายคนเดียวเนี่ยมันก็ถึงฝั่งเหมือนกันจริงไหมแต่ถ้าเราช่วยกันพายเนี่ยนะครับมันก็จะถึงฝั่งได้เร็วขึ้นเนาะ
ผู้ปกครองก็คิดว่าท่านมีส่วนที่จะช่วยเหลือลูกๆของท่านได้ ด้วยการให้กำลังใจแล้วก็ ดูแลสุขภาพดูแลทุกอย่างของลูกๆให้ ให้ให้นิ่งให้มีสุขภาพดีอะค่ะ
ทีนี้พี่เจลอยากถามนิดนึงน้องแทนว่าปกติแล้วนี่นะครับ กวดวิชากับโรงเรียนเนี่ยมีส่วนช่วยเรายังไงบ้างครับมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันตรงไหนบ้างอะครับ
ถ้าเรียนที่กวดวิชากับเรียนที่โรงเรียนจริงๆก็แล้วแต่เนื้อหาครับบางบางเนื้อหาก็จะเรียนที่โรงเรียนก่อนหรือบางเนื้อหาจะเรียนที่กวดวิชาก่อน
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่าเรียนที่กวดวิชาก่อนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราได้มาเรียนแบบลึกซึ้งมากๆเพราะว่าที่กวดวิชาก็ค่อนข้างจะมีเวลามากกว่าที่โรงเรียน
อืม ครับผม
ก็จะเรียนแบบลึกซึ้งแล้วก็พอไปโรงเรียนเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นแต่ถ้าเรียนที่โรงเรียนก็เหมือนกับว่า
อืม
เราก็จะได้เอาเนื้อหานั้นเนี่ยมาเจาะลึกอยู่ที่กวดวิชาอีกทีหนึ่งครับ
อืม อืมก็คือมีส่วนเติมเต็มช่วยกันใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแล้วนิดนึงได้ไหมน้องแทนเมื่อกี้แอบคุยกับน้องแทนน้องแทนเนี่ยเรียนพิเศษมาตั้งแต่ป หก
ครับ
แล้วก็เรียนที่ We by the Brain ด้วยน้องๆฟังนะครับเรื่องแรกบทแรกที่น้องแทนเรียนพิเศษตอนป หก ที่ We by the Brain คือเรื่องอะไรครับ
เรื่องตรีโกณมิติ
ตรีโกณมิติเลยนะครับน้องคนอื่นอาจจะงงว่าตอนป หก เนี่ยเรายังไม่ได้เรียนถึงขนาดนี้เลยทำไมน้องแทนถึงตัดสินใจเรียนตรีโกณมิติตอนป หก อะครับ
คือวิชาแรกที่ผมเรียนคือฟิสิกส์ครับ
อืม เรียนฟิสิกส์
แล้วผมก็เข้าไปเรียนกลศาสตร์แล้วก็ไม่เข้าใจเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าไซน์คอสแทนแต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง
อืมอืม อืม
ก็เลยตัดสินใจมาเรียนกวดวิชาเพื่อให้รู้จากสามตัวนี้ก่อน
อืมพูดง่ายๆคือจุดเริ่มต้นที่เราเรียนก็คือเพราะว่าเรามีปัญหาเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมเราเรียนแล้วงงใช่ไหมเราก็เลยอยากจะรู้เพิ่มเติมมันจะได้กระจ่างใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับน้องแทนไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะน้องแทนยังทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่พี่เจลแอบถามเมื่อกี้ได้เป็นตัวแทนประเทศไปทำอะไรนะครับ
ไปแข่งขันฟิสิกส์สัมประยุทธ์ครับ
อืมไปแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศอีกเหมือนกันไปดูงานที่ไหนนะครับน้องแทน
ที่องค์กรเซิร์นสวิตเซอร์แลนด์ครับ
สุดยอดเลยครับน้องแทนเห็นไหมครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่นะครับมันประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับที่คอยช่วยผลักดันน้องแทนเนาะให้มาถึงจุดจุดนี้ได้สุดท้ายครับน้องแทนพี่เจลอยากให้น้องแทนนี่นะครับฝากข้อคิดดีๆกับน้องๆที่ดูอยู่ครับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยผ่านอุปสรรคมาเยอะเลยเรามีวิธียังไงบ้างแล้วก็ฝากน้องๆนิดนึงแล้วกันครับผม
ครับสำหรับ สำหรับถ้าเป็นช่วงที่อ่านหนังสือเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องว่าอ่านบางส่วนก็ไม่เข้าใจก็มีหลายส่วนที่จะช่วยเราได้ตั้งแต่อาจจะไปเปิดหนังสือเล่มอื่นดูประกอบกันหรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตดูถามครูถามเพื่อนทุกคนก็จะยินดีให้คำตอบครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเครียดเนี่ยก็อาจจะมีการพักผ่อนบ้างเดินออกไปดูนอกหน้าต่างแล้วก็กลับมาอ่านใหม่ครับ
สุดยอดเลยครับน้องแทนครับสุดท้ายนะครับน้องๆวันนี้ก็ได้ข้อมูลและได้สาระดีๆเนาะอย่าลืมนะครับเอาข้อมูลดีๆในวันนี้ไปปรับใช้กับเราครับน้องครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับวันนี้พี่เจลแล้วก็น้องแทนเนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแทน